สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม LINE Rangers ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาล collabo นะครับกับการ์ตูน แฟรี่เทล นะครับ ผมก็กลับมาเล่นเพราะ <laughs> แฟรี่เทล นี่แหละนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะ คือช่วงเวลาที่หายไปถามว่า หายไปไหนนะครับ ก็มีทั้งงานหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีภารกิจทางครอบครัวด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้มาทำคลิป ไม่ได้มารีวิว หรือว่าไม่ได้มา stream เลยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ เมื่อต้นสัปดาห์ก็น่าจะเห็นผมกลับมาแล้วนะครับ ผมกลับมา stream นะครับ แต่ว่าที่ขาดไปคือการลงคลิปเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิด เปิดคลิปแรกนะครับ ที่เป็นคลิปรีวิวหรือว่าคลิปอะไรนะครับ ก็จะหยิบเจ้านัตสึนี่แหละครับมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับ โชคดีมากที่เปิดกาชาโดยใช้ ตัวฟรีนะครับ จากกิจกรรมเก็บตัวกาชาจากด่านธรรมดานะครับ ด่านทั่วไปเนาะที่มันมีแจกนะครับ เจ้านัตสึ Dragon Slayer อัคคีนะครับ อันนี้เป็น Ranger ระดับ hyper นะครับ ขั้น max เลยนะครับ เลเวล สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ เป็น Ranger ธาตุไฟสายพลังนะครับ ยืนหน้านะครับ ที่จริงก็คล้ายๆกับคิริวนะครับ คล้ายกันเลยนะฮะ พลังชีวิตผมติดเกียร์ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบ ล้านนะครับ แปดสิบ ล้านนะครับ skill ที่หนึ่ง อันนี้จะเป็น buff ให้กับพรรคพวก คือเพิ่มอัตราหลบทักษะนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ส่วน skill ที่สองล่าง ultra แล้วก็ล่าง hyper นะครับ skill ที่สองล่าง hyper คือยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ยกเลิกผล buff ของศัตรู สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ อันนี้คือ skill นะครับ ส่วนทักษะความสามารถก็ เอ่อ ก็จะเป็นความพิเศษ อันนี้ก็จะเรียกว่ากลุ่ม แฟรี่เทล นะครับ ต้องมีอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะต้าน ทำให้การต้านทักษะศัตรูชนิดพลังไม่มีผลเมื่อโจมตีนะครับ อันนี้ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเห็นผลจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีลดแร่ด้วยนะนะครับ เข้าใจว่ามีลดแร่ด้วยนัตสึนะครับ ถามว่าตรงๆจริงๆก็คล้ายกับคิริวแหละนะครับ พลังชีวิตอาจจะมากกว่านิดหน่อยก็อยู่ที่เกียร์เนาะ แต่คิริวใช้แร่น้อยนะ เพราะว่าผมติดเกียร์ลดแร่ให้มันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ แต่การรีวิวของผมเนี่ยผมอยู่แค่ลีกทองสองเท่านั้นนะครับ ลีกทองสองเท่านั้น อ้าว เอ๊ะ เมื่อตะกี้ทำไมผมรู้สึกว่าผมเห็นขนนก ผมมีอยู่สิบขน แต่ ทำไมผมจะเล่นแล้วผมไม่มีขนนกอ่ะ เอออ๋อ มีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องจัดทีมด้วยนี่หว่า ลืมตัวไปนะครับ เอ่อ ผมต้องจัดทีมที่เป็น Ranger สาย ป้องกันตัวบินได้ สักหนึ่งตัว อ่ะ เอาแทนตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอตัวบินได้แล้วสู้ไม่ได้นะครับ ก็มันค่อนข้างน่าเสียดายเนาะ พี วี พี เหรอ เออ ทำไมผมไม่มีขนนกนะ เดี๋ยวนะ คุ้นๆว่า มีขนนกอยู่ อ๋อ ขนนกไม่พอ โอเค มันได้รีวิวแล้วไหนๆก็ไหนๆนะครับ เดี๋ยวซื้อขนนกเพิ่มสักห้ารูบี้นะครับ ได้ตีประมาณได้ตีสามครั้งนะครับ เดี๋ยวขอรีใหม่หน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นน้องคนไทยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองลองดูก่อนว่ามีแบบต่างชาติ ที่แบบว่าแบบใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คนไทยนะครับ แต่ตัวเมื่อกี้ที่รีข้ามไปเพราะตัวเขาค่อนข้างที่จะ ถึกและค่อนข้างที่จะน่าจะโหดกว่าเราพอสมควรนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่างชาติเลเวลเก้าสิบแปดนะครับ เดี๋ยวลองตีดูนะครับ ด้วยทีมประมาณนี้นะครับ กับนัตสึนะครับ คร่าวๆนะครับ skill ที่หนึ่งของนัตสึเมื่อออกมาแล้วนะมันจะใช้ skill ก่อนเลยนะครับ ก่อนทำอย่างอื่นนะครับ อันนี้ผมกด auto คูณสองไปเลยนะครับผม จะได้จบเร็วๆนะครับ ผมก็เป็นพวกที่แบบอาจจะมีความขี้เกียจในการกดมือบ้างนะครับ อ่ะโอเค ผมมีตัวยิงตัวบินได้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าตัวอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบ ตัวแบบระดับ ไฮไฮหน่อยนะครับ ก็เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใช้ เอ่อทำแข็งต้านไว้สักนิดนึง นัตสึเหรอ ยืนหน้าคู่กับริว ยืนได้นะ ยืนได้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนวิ่งเร็วอีกนะครับ นี่ดูครับ กระโดดสับเข้าไป โอ้โห ทะลุอมตะกระเด็นถอยหลังก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เอาตรงๆอะนะ มาสู้ PVP หรือว่าลีกผมอาจจะต่ำไปหน่อยนะครับ หรือผมสู้ตัวที่ใกล้เคียงกันนะเนาะ ถ้าเกิดว่าสู้กับทีมเทพๆกว่าผมก็ยังเดาว่าอาจจะชนะไม่ได้เหมือนกันนะ เอ๊ะ ของคู่ต่อสู้เรามีทักษะอะไรที่ทำให้แร่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าด้วยเหรอ เห็นแวบๆตานะครับ โห ตีป้อมแตกยากเหมือนกันนะเนี่ย มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทีมผมเนี่ยขาดตัว damage ธาตุไม้จริงนะครับ คือผมตอนนี้ยังไม่มีตัวธาตุไม้ที่แบบว่าเจ๋งๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีธาตุไฟ ธาตุน้ำนะครับที่เป็น level max นะครับ อันนี้น้องคนไทยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรีแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คนไทย โอ้ คนไทยเล่นเยอะนะครับ น่าปลาบปลื้มใจมากเลยนะครับ คนไทยเล่นเยอะแล้วก็ตัวโหดด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่ต่อสู้นะครับที่ลองรีดูนะครับ ตัว max ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองสู้ดูนะครับ ไม่ นี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเองก็กลับมาเล่นหลายๆอย่าง ก็ต้องเริ่มเหมือนจะต้องเรียนรู้ใหม่อะเนาะ เพราะว่าแต่ละตัวมันก็มี มี skill อะไรใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ แต่ที่จริงก็มันตัวเกมมันก็ใกล้เคียงเดิมอะเนาะ คงใช้เวลาศึกษาไม่นานนะครับ ก็น่าจะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าที่ผมเป็นห่วงเลยคือตัวผมเนี่ยไม่มีตัว ranger สายธาตุไม้ดีๆ แล้วก็ตัว ranger ที่เป็นแนวแบบธาตุแสงที่มันโหดๆหน่อย หรือ ranger ที่แบบมีทักษะแบบ ทำให้แร่มันแบบขึ้นเป็นสองเท่าอะไรแบบนั้นผมไม่มีนะครับ อันนี้ผมก็จะค่อนข้างที่จะสู้เขายากอยู่นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ทีมนี้ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ชนะได้ง่ายอยู่นะฮะโหระดับตำนานเลเวลยี่สิบแปดนะครับ ก็อาจจะเกียร์น่าจะใกล้เคียงกับผมหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวค่อยดูอีกทีอ่ะดูเกียร์เลยแล้วกันนะครับ เอ่อ ตอนนี้เกียร์ก็ เกียร์ก็เป็นแนวค่อนออกแนวเกียร์คริสต์มาสเกียร์ฟรีบ้างนะครับ โอเค ไม่ไม่เท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับ ลองดูสู้ทีมนี้ดูนะครับ ทีมนี้โอ้มีคิริวเหมือนกัน คิริวแม็กไม่แปลงร่างเหรอ อ้าว โอเค สู้ดูครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ กับนัตสึนะครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยไปก่อนนะครับ นัตสึปล่อยไปก่อนเนี่ย ออกมานะครับ จะใช้ skill ทำให้เพื่อนวิ่งเร็วทันทีเลยนะครับ skill ที่สองเหรอ แม่ไม่เห็นความชัดเจนนะฮะ จริงๆ เล่นเล่น PVP เนี่ยมันคือ skill มันรัวไปหมดอะมันดูไม่ออกนะว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะ ใช้ skill กันมั่วซั่วไปหมดเนาะ จังหวะที่ bot ใช้ item น้ำแข็งนะครับ ผมยังคิดว่าต้องใช้ item อมตะอยู่นะครับ เพราะว่าทีมผมไม่ค่อยมีตัวอมตะดีๆเท่าไหร่นะฮะ โอ้มีพัดด้วยเอ่อเราพัดคืน พัดคืน พัดคืน ขีปนาวุธเราอัดคืนเข้าไป ยังเหลือ item น้ำแข็งนะครับ เอาไว้ใช้ยามแบบจะสู้ไม่ได้ <laughs> ไหนล่ะตัวยิงตัวบินได้ผมอะอยู่ไหนอะนี่ไง จังหวะจะสู้ไม่ได้นะต้องใช้แล้วเนี่ย โดนตัวอะไรยิงเข้าไปวะเนี่ย มีตัวอะไร โอ้ มีตัวอมตะตัวนี้เว้ยเฮ้ย ตอนแรกเหมือนจะสู้ได้นะครับ แต่ว่าจังหวะพัดมาเท่านั้นแหละครับ เกมเปลี่ยนเลยนะฮะ เนี่ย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 ตัวอะไรเนี่ย ข้างหลังเนี่ยคลิสคลาลิสอะไรสักอย่างปะโอ้เนี่ยครับ เรียบร้อยเลยนะครับ สู้ไม่ได้เลยนะครับ ตอนแรกเหมือนจะสู้ได้อยู่นะ แต่ว่าจังหวะพัดตะกี้นี่ครับ เรียบร้อยเลย ป้อมแตกแน่นอนนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่แค่หลีกทองนะครับ หลีกทองผมยังรู้สึกว่าทีมผมเนี่ยยังมีจุดอ่อนอีกเยอะมากนะฮะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ลองสู้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมีขนนกแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะใช้รูบี้ซื้อขนนกมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีรูบี้ที่จะเอาไว้เปิดกาชาเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคงมารีวิวให้ดูอีกเรื่อยๆแหละนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห่อตัวใหม่เนาะ นัตสึนะครับ ถามว่ามาเข้าคู่กับริวก็อาจจะพอได้นะ โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ